ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาจัดการต้นเพี้ยอันนี้กันนะคะ วันก่อนนะแพทก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมยาที่จะมาใช้ในการฉีดพ่นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เราจะใช้เป็นบิวเวเรียบวกเมทาไลเซียมนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น BT ผสมน้ำลองเอามาให้ใช้ดูกันนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ช่วงนี้ก็คือมันจะมีเพลี้ยอย่างเงี้ยค่ะ เพลี้ยแป้งเต็มไปหมดเลย เต็มเยอะมาก เดี๋ยวเราจะตัดใบพวกนี้นะ กับเปลือกไข่เนี่ยค่ะ เอาไปหมักกิน น้องพี่พิมมาถืออันนี้ค่ะ น้องพี่พิมมาถืออันนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะตัดมะเขือนะคะ ตอนนี้มะเขือเราสวยมากนะคะ ทางนี้นิดนึงค่ะ ขอเชิญตากล้องทางนี้ ด้านนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ตากล้องไม่เดินตามเลย ตอนนี้มะเขือเปราะเรานะคะกำลังโตเต็มที่นะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ อ่อนมาก คือกำลังกินมากๆ น้องพี่พิมพ์ ตะกร้ามาทางนี้ลูก มาค่ะ เก่งมากลูก นี่นะคะ มันอาจจะมีไม่สวยบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะ นี่ โอเคค่ะ ส่วนตัวยาที่เราจะใช้นะคะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่อ่ะ ก็คือที่ใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลเนี่ยนะ ก็คือเป็นตัวนี่ค่ะ BT นะคะ กับตัวเมทาไลเซียมกับบิวเวเรีย ซึ่งแพรซื้อของอันนี้มา ก็คือถามว่ามันใช้ได้ผลไหม ถ้าเกิดว่ามันยังน้อยอยู่แล้วเราพ่นอย่างเงี้ยวันเว้นวันก็ช่วยได้ แต่ถ้าเยอะมากๆแล้วอะยังไงก็ต้องตัดทิ้งนะคะ คือตัดอย่างเดียวนะคะ คือมันเยอะมากจริงๆ แล้วก็แบบของตัวต้นมะเขือแพรอะมันแก่มากแล้วอะนะคะ ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าพ่นแบบเนี้ยวันเว้นวันแล้วมันยังแบบเอาไม่อยู่อะแพรก็คงจะแบบเฉือนทิ้งแหละ แล้วก็รอให้น้องอะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองใช้2ตัวนี้ดูก่อนนะ ตัวส่วนตัวไม่ได้โฆษณาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเราก็เพิ่งลองใช้ครั้งแรกนะคะ ก็ใช้คนคนนี้นะคะ ของอันเนี้ยค่ะ ซื้อมาจากใน Shopee ของกัปตันโคโค่นะคะ รู้สึกว่าเขาก็แบบโอเคดี <laughs> ละลายน้ำดีอะไรดี ก็ลองแบบใช้อย่างละช้อน แล้วก็แบบพ่นอะไรแบบนี้ค่ะ ผสมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาผสมกันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ ทำเองค่ะ ใส่แบบขวดโค้กซีโร่นะคะ เป็นฮอร์โมนนมสดผสมฮอร์โมนไข่นะคะ ตอนนี้ยังมีคุณน้ำเต้าหู้เหลืออยู่นะคะ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เราหมดอายุนะคะ หมดอายุไปแล้วนะคะ ทานไม่ทันที่บ้านนี้ก็กลายเป็นว่า ทุกอย่างที่เราทานไม่ทันก็คือจะมาเป็นแบบอาหารต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่แพทก็จะทำการปรุงก่อนที่จะเอามาให้คุณต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เปลือกผลไม้ผักหรืออะไรก็แล้วแต่นมหรือว่าแบบ เป็นแบบกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่แบบไม่ได้ให้ก็คือน้ำซุป น้ำซุปจะไม่ได้ให้นะ เมื่อก่อนอะจะมีแบบว่าทำถังหมักไว้ค่ะ แต่ว่าถังหมักอะมันแบบตากแดดตากฝนอะมันก็จะ กร่อนแล้วก็แบบเสียหายไปนะคะเนี่ยใช้ถังอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเจาะรูเอา หมักอาหารนะคะ ดีมาก มันดีมากทุกคน อยากจะบอก อยากจะเชียร์ให้ทำ เพราะว่าเวลาเราแบบมี เราก็จะแบบว่าไม่มีขยะในบ้านนะคะ ก็แพรผสมอย่างละช้อนนะคะ แล้วมันก็จะขุ่นๆแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ อันนี้ ตัวพ่นอันเนี้ย เปลี่ยนมาเยอะมากเลยนะคะ ล่าสุดอันนี้ก็คือได้มาจากที่ไทยวัสดุกับโฮมโปรเหมือนกันนะ อ่ะเขย่าเขย่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพ่นกันนะ ไปเลย และตอนนี้นะคะ เราก็เอาไปผสมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปกติเนี่ยแพรจะล้างใบให้เรียบร้อยก่อน แบบนี้นะคะ อันนี้มีตัวอย่างหลายอย่างเลยนะคะ แบบเล็กๆอย่างนี้ เล็กๆอย่างนี้ก็คือเพี้ยอ่อน เพี้ยอ่อนนะ ส่วนสีขาวๆแบบเนี้ย คือเพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยแป้งจะมีแบบเยอะมาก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 แล้วก็ทำให้แบบว่าใบตัวยอดมันหงิกๆ เดี๋ยวหายอดให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ เป็นงองอแบบนี้นะคะ อย่างนี้ ตรงยอดมันไม่สวย อ่ะ อันนี้มีตัวอย่างคุณเพลี้ยให้ดูด้วย เป็นแบบบุ้งหนอนอะไรสักอย่าง ซึ่งอย่างเงี้ยคันมากนะคะ คันมาก อันนี้มีแบบเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง ก็มีบุคุณหนอนเนี่ยมากินเพลี้ยแป้งอีกทีนึงนะคะ แต่ตัวเองอ่ะก็แบบสร้างความไอ้นี่เหมือนกัน ส่วนคนนี้เป็นผู้ถือหุ้นร่วมนะคะ ทุกคน ให้ดูผู้ถือหุ้นร่วม เป็นผู้กรรมการผู้ถือหุ้นร่วมของต้นนี้นะคะ <laughs> อยู่ในแผนกของ Product Development นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราล้างใต้ใบกันก่อนรอบนึงนะคะ ล้างใต้ใบให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะพ่นยานะคะ จริงๆล่าสุดวันก่อนแค่พ่นไปแล้วรอบนึงนะทุกคน มันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่พอนะคะ เพราะว่าน้องยังอยู่นะคะ เรามีลูกเล็ก เรามีลูกเล็กเล็กแดงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพวกแมลงเนี่ยไม่ควรจะมีนะคะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันจะมาทำให้ ให้พวกเพลี้ยพวกนี้อยู่ไม่ได้นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เหมือนพวกเอาจริงๆส่วนตัวเมื่อก่อนอะคือปลูกกุหลาบอยู่ใช่ไหมคะก็จะเคมีล้วนเลยค่ะอันนั้นนะคือเคมีจริงๆแบบใส่ในผักกินไม่ได้เลยอะ แต่พวกเกษตรบางทีเขาก็จะใส่นะผักกุหลาบอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราอะ ไม่ใช้แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นมันยังเป็นอินทรีย์อยู่นะ แต่คือความอินทรีย์ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะต้องบอกก่อน คือแพทก็จะเห็นแบบบางคนที่เขาจะแบบปลูกอินทรีย์จริงๆเลยอะ ก็จะไม่ใส่อะไรแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะบอกว่าพอเขาไม่ได้ใส่อะไรพวกนี้ปุ๊บอะ ต้นไม้มันจะแข็งแรงนะคะพอใบมันแข็งแรงอะเพลี้ยอะไรพวกนี้มันจะไม่ขึ้นด้วยตัวของมันเองนะแต่ว่าเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะ เราก็เลยใช้ไปก่อนนะ <laughs> เราอินทรีย์ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนอยากอธิบายมาก็ให้ความรู้แพรบ้างนะคะ อันนี้เราเอามาแชร์เฉยๆว่าเราใช้วิธีแบบประมาณนี้อยู่ ก็จะมาพ่นเวลาพ่นให้พ่นใต้ใบนะคะ พอเรามาพ่นใช่ไหมทุกคน มันก็ทำให้เราอ่ะนึกถึงช่วงที่เราอ่ะปลูกกุหลาบนะ คือพ่นแบบวันเว้นวัน ก็ยังมีเพลี้ยแบบโอ้เหนื่อยมาก ตอนหลังแบบมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ชายอะค่ะแนะนำว่าแบบเฮ้แกไปซื้อเอาเออจริงจริงๆทุกคนไปซื้อเอาสวยกว่าถูกกว่า แล้วเวลาไปซื้ออะแบบ ยอมซื้ออะ คือกุหลาบนี่มันเรื่องเยอะมากจริงๆคือนางแบบต้องการการดูแลแบบคุณหนูมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าลูกเราสองคนก็เป็นคุณหนูเหมือนกัน เนี่ยค่ะก็แบบพ่นให้หมดเลยอะค่ะ วันก่อนที่พ่นไปก็ได้ผลดีระดับหนึ่งนะ ไม่ได้แบบแย่ หึม พ่อเรียกเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะคะ ลูกเริ่มออกแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า รออีกหน่อยเดี๋ยวจะตัดละ มะเขือได้กินทุกวันนี่ต้นเดียว แบบเก็บไปอวดแล้วอวดอีกอะต้นเดียวต้นเนี้ย มันต้นใหญ่มากทุกคน น่าจะแบบ ปลูกเก็บกินมาไม่ต่ำกว่า จะปีหนึ่งแล้วอะ โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก็ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะลาไปกันที่แบบนี้เลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> เห็นป่ะเราก็บอกว่าเราแบบใช้บัวรดน้ำอะไรเงี้ยไหมถึงเวลาเราก็แบบเราก็พ่นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน คือถ้าเกิดว่าเขาต้นเขาใหญ่แล้วระดับหนึ่งไม่มีปัญหา เนี่ยขนาดแบบพวกแบบเนี้ย ขึ้นช่ายอ่ะใช้ก็ลดเลยนะ ลดเลย ต้นที่อยู่ได้คือคนที่อยู่รอดคือคนที่แข็งแรงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ขึ้นช่ายชอบน้ำนะคะ ส่วนตัวปลูกไม่เคยขึ้น ตอนนี้ขึ้นละต้องแบบทะนุถนอมเขานิดนึงนะคะ งั้นก็เดี๋ยววันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ